สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หนิงมาอัปเดตผลงานเสื้อถักลายเกลียวนะคะ ก่อนไปเก็บรายละเอียดเก็บความเรียบร้อยนะคะ หนิงเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนะคะ ตัวนี้รอบอก สามสิบแปด นิ้ว ความยาวประมาณ ยี่สิบ นิ้วครึ่งค่ะเพื่อนๆ ก็หนิงก็จะวางผังลายไว้ประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเสื้อคอปาดค่ะ หนิงทำเป็นเสื้อคอปาดนะ เส้นบ่าจึงใช้ข้างละหนึ่งเส้นนะคะ ก็คือจะมีด้านหลังสองเส้น ด้านหน้าสองเส้น แล้วเราก็มาประกบติดกันแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเป็นคอกลมนะคะ หนิงก็แนะนำให้ใส่เส้นบ่านะคะ เพิ่มไปอีกนะคะ เป็นข้างละสองเส้นนะคะ ตัวนี้หนิงถักเป็นเส้นๆนะคะ ก็คือว่าจ้างทีมงานถักมาให้นะ เป็นเส้นๆ แล้วหนิงก็เอามาต่อเองนะคะ วางผังลายเองก็จะได้ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ก่อนเก็บคอนะคะ คอก็จะดูกว้างนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะ เดี๋ยวเราไปเก็บคอแล้วก็จะได้ความกว้างของคอที่เหมาะสมนะคะ หรือว่าใครอยากได้ประมาณไหนก็ create เอาได้เลยนะคะ ไหมที่ใช้เหมือนเดิมค่ะ เป็น เอ็น อาร์ Soft สิบหก นะคะ ชมพูกีบบัว ศูนย์สองหก สั่งซื้อกับหนิงได้ค่ะ